มาดูผลงานอีกหนึ่งผลงานของช้างสยามกับมันสำปะหลัง 20 กว่าไร่ โอ้โห ดู วิวซะก่อน วิวที่กินขาด
พลคิดเห็น 165 หมู่ 22 ตำบลวังกระทะ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาครับ
เป็นไงมั่งตอนนี้ หลังจากที่เอาของผมมาใช้
นี่ครับนี่ เขียวดี
มันเขียวดี
ครับ
ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเป็นไงมั่ง
มันก็ ดีบ้างไม่ดีบ้าง ความเขียวมันส่วนนี่ไม่ได้ มันเขียวกว่าครับ
อ๋อ ความเขียวมันสู้ไอตัวของผมไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม
คือเมื่อก่อนเนี่ยใช้ของที่อื่นมาว่าอย่างนั้นอ่ะ
ครับ ครับ
ก็ดีมั่งไม่ดีมั่ง
ครับ มันก็มันแรงบ้างอะไรบ้างเนาะ
อ๋อ
ธรรมดา
แต่พอเอาของผมมาใช้เนี่ย
ครับ มันเขียวเห็นมันเขียวเลยครับ
เห็นเลย เห็นชัดเลยว่าใบมันแข็งแรงขึ้น
ครับ
อันนี้อายุมันเท่าไหร่ละครับ
อันนี้3 เดือนจะ4 เดือนแล้วครับ
ปกติมันจะเขียวอย่างนี้ไหมมัน
ไม่เขียวครับ
จะดูแล้วมันจะแข็งแรงอย่างนี้ไหม
ไม่นี่ครับ มันจะ ไม่งามถึงขนาดนี้
อ๋อมันจะไม่งามแบบนี้
ครับ
มันจะเป็น
อันนี้มันงามครับ
มันงามกว่าทุกที
อันนี้ปลูกก่อนครับนี่เริ่มแรกเนี่ยนี่
ครับ
ปลูกแต่มันใช่ปุ๋ยคนละอย่าง
ใช้คนละอย่างกัน
ทีนี้ผมเอาปุ๋ยมาลองดูคือว่า เอานี่มาลองดู เอานี่มาลองดู แต่ละโซนให้มันดูอันไหนมันจะดีกว่ากัน
คือเราแยกกันใช่ไหม
ครับแยกกันครับ
คืออันนี้ใช้ของผม
ครับ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ใช้ของอีกเจ้าหนึ่ง
อีกเจ้าหนึ่งครับ
อันนี้ใช้ของอีกเจ้าหนึ่ง
ครับ
จะมาดูจะลองดูว่าอันไหนมันเดียวกัน
ครับ อันไหนมันจะดีมันไหนจะได้ผลดีกว่า
สรุปตรงนี้
งามผมงามว่างามงามอยู่
หัวเริ่มมียัง
มีแล้วครับ
หัวเริ่มมีแล้ว
ครับ
เร็วไหม
ใช้ได้อยู่ครับ
ไม่เร็วกว่าปกติไหม
มันก็เร็วกว่าปกติแหละครับ อันนี้บางทีก็เป็นหัวบางต้นก็หัวใหญ่ก็มี
อ๋อ มันต้นหัวใหญ่ก็มี
ครับ มัน
ที่ใช้ของผมนะ
ครับ ถ้าจะให้แน่นอนมันต้องดูประมาณ7 เดือน 8 เดือน
อ๋อ 7-8 เดือนอันนี้มัน4
ครับ
เดือนเองเนาะ
ครับ
แต่ผลที่ได้คือมันชัดเจนใบมันเขียวมันแข็งแรงขึ้น
ได้ดีครับ ครับ ถูกใจเลยครับ
ถูกใจนะ
ครับ
แหม มันก็ต้องถูกใจล่ะครับลุงพล เพราะผลที่ได้รับ มันทำให้ไร่มันสำปะหลังกว่า 20 ไร่ ใบเขียวสวยต้นแข็งแรงเต็มพื้นที่ขนาดนี้ มีตรงไหนจะไม่ถูกใจจริงไหมล่ะครับ
ปกติเนี่ยใช้ผสมอะไรมั้ง
อย่างเดียวเลย
อันเนี้ยอย่างเดียวเลย
ครับ
คือเอาของผม
มันง่ายดี <laughs> มันไม่ลำบากอ่ะมันง่ายดีใช่ไหมครับ
แล้วมันใช้น้อยนะ
ครับ
ถูกปะเพราะปกติเนี่ย ของเจ้าอื่นมันต้องมีผสม
มันมีผสม
หลายตัวเนาะ
ครับมันหลายอย่าง
อย่างน้อยๆก็ 3-4 ตัวเนาะ
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลย
ผสมน้ำฉี่เลย
ฉีดเลย
ความสะดวกและให้ผลไวคืออีกหนึ่งปัจจัยสำคัญของช้างสยามเขาล่ะครับไม่ยุ่งยากทำให้เกษตรกรต้องลำบากในการทำงานเพิ่มขึ้นเจ๋งเบอร์นี้มีแต่กำไรล่ะครับ
ที่ใช้ของผมอ่ะอันไหนพอจะดูได้อ๋อนี่ที่มันออก
นี่แหละครับเนี่ย หัวมันนี่ครับแต่หัวมันยังน้อยอยู่
อ๋อ ครับ
เนี่ย
แต่มันออกเป็นหัวเลยเนาะ
ครับเป็นหัวเลย เนี่ย
อ๋อมันแทง
ครับ
อ๋อแทงขึ้นมาอ๋อนี่ไงหัวข้างล่างนี่ไง
ครับนี่แหละใช่แล้วครับนี่กำลังติดหัว
อ๋อนี่ไง พอได้เห็นพอได้ดูเนาะ
ครับผม
อันนี้มันเริ่มแตกแบบว่า
เริ่ม
เริ่มดันดินใช่ไหม
ครับ มันยามันเห็นจะดันออกแล้วครับเริ่มออกแล้ว
ดันขึ้นมา เนี่ย
เนี่ยครับครับ
มันดันออกมาเนาะ
มันกำลังจะลงหัว
อันนี้ เพิ่งเริ่มใช้
เพิ่งเริ่มใช้
เพิ่งเริ่มใช้รอบนี้ใช่ไหม
ครับครั้งแรก ดูในทีวีแหละผม
ก่อน ครับ ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม
<laughs> ยังไม่เคยใช้ครับ
อันนี้เพิ่งเริ่มใช้
เพิ่งเริ่มใช้ครับ
พอใช้ปุ๊บมันเห็นสิ่งแรกคือมันเห็นเลยใบมันแข็งแรง
มันเขียวมันใบมันเขียวมันใบมันดำเลยครับมันงามกว่ากัน
สัญญาณแรกคือเห็นใบมันแข็งแรงใบมันงามอย่างนี้
ครับ
นั่นหมายความว่า
มันสมบูรณ์
มันสมบูรณ์
ครับ
มันสมบูรณ์กว่าทุ
ครับ
ก
อันนู้นมองไปฝั่งมันจะไม่สมบูรณ์อันนู้นผมก็ฉีด4 ครั้ง ปุ๋ย
แต่คนละอย่างกัน
คนละอย่าง อันนี้ก็4 ครั้ง
ฉีดเท่ากัน
เท่ากัน
ฉีดเหมือนกันแต่ว่าคนละอย่างกันอันนู้นไม่ใช่ของผม
เหมือนกัน ครับ
อันนี้ของผม
ครับ
แล้วโอ้นี่เดี๋ยวนะถ้าดูด้วยตาตอนนี้นะตรงนี้ใบมันแน่นมากเลยนะ
ครับ
ดูแล้วแบบมันแน่นเต็มมันสมบูรณ์กว่ากันเนาะ
สมบูรณ์งาม
โอ้โหอันนี้ฉีดห่างกันนานไหม
ฮะมันก็ครั้งแรก15 วันเริ่มใหม่ปลูก
ครับ
แล้วก็มาก็ ไล่มา20 30 กว่าวันแล้วมา45 วัน อย่างเงี้ย
ดูด้วยตาตอนนี้ มันเห็นได้ชัด ว่ามันต่าง ถูกไหม
ถ้าใจสวยก็จะ8 เดือน9 เดือนมาดูหัวแน่นอนเลยยังไงไม่ผิดหวัง
อ๋อ ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังได้ยังไงไม่ผิดหวังเลยครับ
คือถ้าเห็นอย่างเงี้ยยังไงก็มา
มา
ถูกไหม
ครับ
ยังไงหัวมันก็มาแน่นอน
มาแน่ได้ยังไงก็ได้แล้วครับ
ถูกป่ะ ยังไงก็ได้จากประสบการณ์ที่เราทำมันสำปะหลังมา
ครับ ครับ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยยังไงก็มี
ได้ มีได้อยู่แล้วครับ
ได้อยู่แล้วเนาะผลที่ได้รับคือมันพอใจแล้วมันใช้น้อย
พอใจ ครับ
สะดวก
สะดวก
ถูกไหมไม่ต้องไปจำอะไรเยอะ
ครับเยอะ มันต้องจำ
มันต้องใส่อันนู้นอันนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ทีเดียวจบเลย
จบเลย เนี่ยถูกใจนี่แหละ
ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ลุงพลแกเอ่ยปากว่าถูกใจไม่หยุดก็จะไม่ให้แกถูกใจได้ยังไงล่ะครับก็ผลที่ได้มันเห็นอยู่ตรงหน้าเกษตรกรคนไหนยังไม่ตัดสินใจบอกไว้เลยนะครับว่าช้าไม่ได้แล้ว